สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่ผมซีไนกันนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวปืนคัดปลอกอีกกระบอกหนึ่งที่ผมได้ pre มานะครับก็เป็นรุ่น Glock 19X นะฮะดูจากสไลด์คือรูปทรงมันคือ 17 มากๆเลยส่วนตัวผมอะ <laughs> คือขนาดมันแบบนี่มัน Glock 17 ชัดๆเลยแต่ว่าก็ตามชื่อมันนะครับ ตัวนี้มีสิ่งที่น่าสนใจหนึ่งคือ magazine นะครับทำมาใหม่นะมีความสวยงามมากขึ้น ปืนเป็นสีดำด้านนะครับทั้งกระบอกนะฮะ ตัวปากกระบอกทำมาให้รู้สึกเหมือนมีตัว adapter barrel หรือก็คือตัวที่เอาไว้ใส่ที่เก็บเสียงนะครับ ก็น้ำหนักโดยรวมเบาๆ สไลด์นะครับ สไลด์นี่คือเปลี่ยนมาเยอะมากๆ สไลด์นี่คือเล็กลง มันจะเล็กลงจากเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนที่เป็นปัญหาจริงๆเนี่ยคือจะเป็นศูนย์ปืนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าศูนย์ของปืนเนี่ยมันไม่สามารถเอามาเล็งได้นั่นเองนะครับผม เพราะ นี่ เขาอาจจะไม่ได้เซาะร่องมาหรือเปล่า แต่ถามว่ามันเล็งไม่ได้เลยไหม มันเล็งได้นิดนึงครับผม ส่วน magazine เหมือนตัวเก่าแต่ใส่ของตัวเก่าไม่ได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะผมลองใส่กับ18ตัว soft bullet แล้วมันไม่ได้ คือใส่ได้แต่ขึ้นลูกไม่ได้นะครับเท่าที่ผมลอง กระสุนนะครับใช้เป็นหัว Nerf นะครับ คล้ายๆ Nerf เลย แต่กระสุนใหญ่ขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับ ปลอกกระสุนก็ใหญ่ขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาลองคัดปลอกดูรอบนึงกันดีกว่า โอ้แรงใช้ได้กระสุนดีดมานี่เลย ไปไหนแล้ว มันจะกระเด็นอยู่แถวนี้ โอเค ดีดมานี่ ก็ หัวกระสุนเนี่ยคือใหญ่ขึ้นจากตัว soft bullet ตัวสีแดงนู้นเยอะเลย เดี๋ยวผมหยิบไปดูแล้วกัน มีขนาดใหญ่มากนะครับ ปอกเองก็ด้วยเพิ่งหักมาสดๆเลย ของเพิ่งมา กล้องโฟกัสไหม อ่ะโฟกัสหน่อยนึง ตัวกระสุนเนี่ยมีความใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าตัวเก่าเยอะเลย ก็ความแตกต่างของ2บอกนี้นะครับ คือ Glock 18 เนี่ยมีศูนย์เล็งนะครับ ส่วนตัว Glock 19X เนี่ยมันไม่มีศูนย์เล็ง คือไม่ได้เซาะร่องให้ใช้เล็งได้นะฮะ แต่โดยรวมเนี่ยความแตกต่างมันคือตัว Glock 19 มันจะทำมาให้รู้สึกประมาณว่าตรงปากกระบอกเนี่ยมันเหมือนอะแดปเตอร์ตัวที่ไว้ใส่ที่เก็บเสียงหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ส่วนตัว magazine เนี่ยคือทำมาสวยเลยนะฮะ คือ จับถนัดมาก คือถ้าจับ2มือมันจะเป็นอะไรที่ถนัดมากครับผม แล้วผมก็ชอบมากด้วย โดยรวมคือคุ้มราคาครับ กระบอกละประมาณ 372 ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่แพงมาก ซึ่งตอนนี้มีจำหน่ายแล้วที่ Shopee นะครับ ใน Lazada ผมยังไม่เจอนะฮะ ก็ รออีกปืนนึงครับ ยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนครับ เพราะว่า Glock ผมสั่งมาทั้งหมด 3 นะฮะ เอ้ย 2 เพราะว่านี่มาแล้วนะครับ เพิ่งนึกได้ ก็รออีกกระบอกนึงนะครับ เป็นแบบ automatic นะฮะ ก็ ยาวๆนะครับ 28 วันนะฮะ เพราะเนื่องจากว่าของเขาติดวันหยุดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ตัวเนี้ยมาก่อนกำหนดมากด้วย ก็ ในเรื่องแง่มุมของความแรงเนี่ย ผมมองว่า มันอาจจะพอๆกัน เพราะกระสุนตัวนี้มันอาจจะใหญ่กว่า เลยอัดลมไปได้ค่อนข้างเยอะ ไม่สิ ต้องพูดว่า ขอไปนะท่านผู้ชมกล้องตัดฮะก็ขอพูดว่ามันมีกระสุนที่หนักขึ้นตัวหัวเนี่ยมันหนักขึ้นนะครับ ว้าวใช้ได้เลยส่วนเรื่องความแรงเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ควรจะยิงเข้าหน้ากันครับกระสุนนี่ให้มา2แบบมีเป็นแบบ จุกแปะคือยิงแล้วก็แปะไปเลยนะครับแต่พอดีว่าผมเอาไว้ข้างล่างแล้วก็ขี้เกียจเดินไม่ไหว <laughs> ก็ โดยรวมคือคุ้มฮะเพราะเนื่องจากงานมันสวยแล้วก็ตัวไกปืนหรือตัวแมกกาซีนโอเคฮะแต่ผมอาจจะขัดเรื่องตัว iron sight นิดหน่อยคือทำไมเขาไม่ซอร่องมาว่าหรือต้องซอเองแต่โดยรวมคือคุ้มฮะก็ ขอจบคลิปเกมเลยขออภัยลิ้นรั่วแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะเอามาทดสอบทั้งสองกระบอกกันว่า มันยิงดีไหมมันโอเคไหมนะผมในราคาระดับนี้นะก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ